คำเตือน คลิปวีดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดมีกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีพี่น้องมาพ้อกันนี้แหละกับช่อง KONENG SAIBUN กับบ้านเองเนาะมื้อนี้ก็สิพามา เล่นเกมนี้ได้พี่น้องเกมเก่าสุดคลาสสิกเนาะชื่อเกมว่า FLIRTING SCHOLAR เนาะหรือนักวิชาขี้หลี อ้ายนาจีนมักจีบสาวนั่นเองเนาะพี่น้องนะเอาละเฮามาเริ่มกันในเกมเลยว่ามื้อนี้มีอิหยังน่าสนใจแน่นะ อ่ากดเริ่มเกมกันเลยพี่น้องไป เดี๋ยวไปเบิ่งกติกาแล้วก็อัตราการแตกจักหน่อยนึงเนาะอัตราการแตกเพิ่นก็เออมี ไอ จี มี สาวนางงามหน้าบ่งามแล้วก็เป็นฟันเหยินเนาะแล้วก็ลงมาเป็นอักษรต่างๆ scatter สามโตขึ้นไป ให้เลือกวงล้อเนาะวงล้อซูมว่าสิเป็น combo อีหยังแล้วก็นี่เป็นอัตราการแตกกันนั่นเอง เอาละมื้อนี้มีต้นทุนอยู่ หนึ่งพัน บาทพี่น้อง กดกันไป bet ละสิบบาทเดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิได้หลายปานใดเนาะ อืม แตกดีอยู่นะเกมเก่านะพี่น้องเกมเก่าเกมนี้ไผบ่เคยเล่นถือว่าเซยขนาดเพราะว่าเป็นเกมเก่าเก่าของค่าย พี จี แต่ว่าแตกดีอยู่ เอาละมาเบิ่งเปิดด้วย scatter เลยบ่ เงียบเลยวะ scatter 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 เอิ้นพร้อมกันพี่น้อง เรียบร้อยบ่มา <laughs> มาถ้าสิมาเร็วมันก็สิได้หน่อยนะพี่น้องเนาะบ่โลภมาก บ่โลภมากค่อยๆแต่ว่าขอจัดหนักจัดเต็มมาแล้วกันนะพี่น้องนะ เอาละระหว่างนี้พี่น้องฝากเตือนไว้จักหน่อยหนึงกันแล้วกันเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็เฮ็ดขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นบ่ได้แนะนำให้ตามเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ใหญ่คำแนะนำเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง KONENG SAIBUN และกับบ้าวเน่งน้ำน้องมื้อนี้ก็พามาเล่นเกม สุดคลาสสิกของค่าย พี จี เลย FLIRTING SCHOLAR นั่นเองนะวิชาขี้หรีของเรานั่นเองนะ เดี๋ยวว่ากันว่ามื้อนี้สิได้ กลับไปหลายปานใดเนาะสิได้แบบแตกหลายปานใดผู้สาวเพิ่นสิ มักเข้าปานใดเนาะสิได้ให้เงินมาปานใดต้องมาลุ้นกันเอาละ scatter มาดอกนี้ดอกนี้โอ้โหแถวสามเงียบแถวสี่ขอหนึ่งขอหนึ่งขออันหนึ่งโอ้โหบ่ได้วะ เราสุดท้ายนี่เบิดหวังแน่นอนได้บ่ มามา เรียบร้อยพี่น้องบ่มา ไปต่อเขาบ่บ่แบบโซเบิดดากเอามื้อนี้เอาพันหนึ่งเอาเบิดดากก็ได้เอา เบิ่งดูว่าสิได้กลับมาเท่าไหร่ เกมนี้เนาะซื้อ free spin บ่ได้พ่อพี่น้องดังนั้นเราต้องมาลุ้นกับ spin แต่ละ spin นั่นเอง ต้องลุ้นในทุกนาทีเลยนะ เหนียวเหนียวเหนียวอยู่แต่ว่าแตกดีเหนียวแต่แตกดี อ่าฝากไว้น้ำพ่อพี่น้องตอนนี้ฝากเอาไว้น้ำกันแล้วกันมื้อนี้เฮาเข้าเล่นจาก Dufabet แปดแปด พี่น้องเพิ่นก็เป็นเว็บออนไลน์ที่ดีที่สุดเลยนะเป็นเว็บตรงเนาะแตกง่ายแตกดุแตกดันแตกได้หลายเติบระบบรวดเร็วทันใจฝากถอนก็บ่ต้องแจ้งเพิ่นเพราะว่าเฮ็ดเองได้เพราะว่าเป็นระบบ auto เนาะเราบ่ฮอดนาที รับรองว่าเซ็ตทุกกิจเซ็ตทุกงานแน่นอนพี่น้อง ถอยลงไปหลายแล้วเนี่ยถอยลงไปประมาณสามร้อยบาทแล้วน้อง รางวัลใหญ่เงียบแล้วเอ้ยเอาเรียบร้อยครับดอกนี้ โอ้โห นี่นี่แม่ยิงหนาผู้ให้แถวนึง เนาะ รวมกันได้สองร้อยกว่าบาทเมื่อกี้นี่ ตีตื้นขึ้นมาเนาะ ยังพอให้หายใจต่อได้จังหน่อยนึง อยากได้ scatter ให้พี่น้องในเบิ้งจังเลยขอแบบสี่แถวหาแถวไปเลย ถ้าหาแถวเขาสิเลือกได้สี่อันพี่น้อง ถ้าสี่แถวเขาเลือกได้สามอันถ้าสามอันเขาเลือกได้สองอันเนาะไอ้วงล้อที่ตอนแรกที่ผมบอกว่ามันเลือกได้นะ ต้องมาแล้วต้องมาแล้วโอ้ครั้งที่สามเรียบร้อยพี่น้องสามตัวแล้ว สี่ตัวสิมาป่ะสี่ตัว สี่สี่ตัว ขอจอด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 เรียบร้อยพี่น้องสี่ตัวเรียบร้อยนะ สี่ตัวเลือกได้สามอันเนาะเดี๋ยวเบิ้งก็สิเลือกไหน กดเริ่มไปเลยพี่น้องนี่นี่มันจะซูมไปเฮานะบรุ๊บอ่าเขาจะเลือกสามอันเทิงเลยพี่น้อง อ่าดูดิดูดิเบิ้งนี่มันสิได้เท่าไหร่ เรียบร้อยอ่าตัวฟรีตรงกลาง เอ่ออักษรราคาถือออกไปแล้วก็คูณสามพี่น้องหาเทียเท่านั้นนะบ่ได้หลายเติบเด้ free spin ของอันนี้หาเที่ยวนั่นนี่เอาอักษรกากาเข้าไป แตกบ่นี่เจ็ดสิบคูณสามเรียบร้อย เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดสองร้อยสิบบาทแตกเปิดมาแล้วพี่น้อง โยนตัวฟรีมา เอาอักษรราคาถือออกไปอุ้ยร้อยห้าสิบคูณสามเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้คิดว่าทันเบิ่งกันเลยพี่น้อง เมกะวินแตกมาแล้ว สี่ร้อยห้าสิบสี่บาทเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหโหหกร้อยกว่าบาทแล้ว แตกต่อเนื่องแตกต่อเนื่องขอรางวัลใหญ่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ขออีกดอกหนึ่งนะ ได้บ่โอ้ยบ่ค่อยใหญ่ปานใด ดอกสุดท้ายมาลุ้นกันพี่น้องขอรางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่มากโอ้โหสี่สิบสี่คูณสามก็ได้ร้อยสามสิบสองบาท เบ็ดเสร็จรางวัลรวมได้มาทั้งเบิดพี่น้องเก้าร้อยยี่สิบสองบาทโอ้ยสิหอดพันก็บ่หอดเนาะห้าขวบมันนี่ เอาละกดลามาพี่น้องเอาละมื้อนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องได้กำไรมาเบ็ดเสร็จเนาะเจ็ดร้อยแปดสิบบาท ก็ถือว่าเออได้หลายเติบอยู่เนาะตอนแรกนึกว่าสิเสียเบิดดากเลยได้นี่แต่ว่าได้มาคันนี้ก็ฝากไว้น้ำกันแล้วกันสำหรับเกมเกมนี้เนาะ FLIRTING SCHOLAR แล้วก็จากค่าย พี จี ฝาก Dufabet แปดแปด ไว้น้ำเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง KONENG SAIBUN แล้วก็บ้าวเน่งน้ำมือนี้ก็ขอลากันไปก่อนเนาะ ขอลากันไปคือเก่าเลยไว้พบกันใหม่ในมื้อหน้าบ๊ายบาย